Set up menu
แล้วเมนูครับ
password กด enter
ครับ
เก้าแปดเจ็ด
อือฮึ
หก
เก้าแปดเจ็ดหก
enter
อืม
address อันแรกคือ 001 address ตัวนี้
ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะฮะ ครับ
นะ ตรงนั้นนะ
แล้วก็ baud rate
ไม่ต้องยุ่งกับมัน
ไม่ต้อง
ไปที่ไปที่
อ่า
set power ดูหน่อย
อ่า
power ไม่ต้องยุ่งกับมัน 000 ไปที่
อ่าฮะ
anti reflux
anti reflux อ่าฮะ
กด enter
อ่าฮะ
กด enter
enter เป็น enable
enable anti prop เราดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนี้ก็คือเป็นไฟแผง 95 ไฟหลวง 5เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าอ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าโอเค ไม่ต้องยุ่งกับมันจบไป
โอเค
transformer อ่า 040 อ่าเสร็จปุ๊บก็
ศูนย์สี่ศูนย์อือฮึ อ๋อ ratio ที่พี่นกบอกปรับตรงนี้ไม่ใช่ปรับที่มิเตอร์เหรอ
ใช่นี่นี่ตรงนี้ ปัดตรงนี้
ปรับตรงนี้นะ โอเค
อ่า เสร็จปุ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอนนี้ขึ้น ตอนนี้ขึ้น A 0 0โอเค
A ศูนย์สองสี่ RE ศูนย์สองสี่ A ศูนย์ศูนย์สาม
ปิดสวิตช์
ปิดสวิตช์
อ่า
โอเค
แล้วก็มาเรามา on AC ดูฝั่งนี้
อือฮึ on AC ดู อ่า ดูที่มิเตอร์
ดูมิเตอร์ ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบ
สองเก้าหกห้า
เดี๋ยวนะ
อันนี้หน่วยกิโลวัตต์อาว
ไม่โอเคโวลต์เดี๋ยวนะแป๊บ
สองร้อยยี่สิบหก
โอเค นี่ address ศูนย์หนึ่ง
address ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่าโอเค
baud rate เก้าพันหก
เก้าหก
นี่ศูนย์สี่ศูนย์ตรงแล้ว
ศูนย์สี่ศูนย์ตรงกันโอเค
ตรงแล้ว
อือฮะ
อ่า โอเค back กลับไป
ถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับปรับตรงนี้ให้ตรงด้วย อันนี้ตรงด้วย ถูกปะ
ใช่
โอเค
ก็คือสองตัวนี้จะต้องตรงกัน
CT ratio ครับ
อ่าเรียบร้อย ทีนี้กลับไปดูค่า ค่ามันลบไหม ถ้าลบ ถ้าลบเนี่ยแสดงว่า CT เนี่ยกลับข้างอยู่
ติดติดใช่ไหม
ผิดทิศ quadrant อยู่บนบนบนซ้าย เดี๋ยวนะแอมอยู่ไหนปะแอมเป็นแอมไม่ขึ้นอ่ะแอมโอเคสองสองจุดเก้า
แอม แอมสองจุดเก้าสอง
เฟสหนึ่งเฟสสองสองจุดหก
อ่าฮะ
เฟสสาม
ศูนย์จุดแปดโหใช้น้อยมากเลยอ่ะ
น้อยทุนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือตรงเนี้ยก้าวจะต้องวัดวัดกับสายจริงเขา
อ่าฮะ
ใช้โดยเอาแคมมิเตอร์มาวัดกับสายจริงเขาแล้วก็มาเทียบตรงนี้ว่ามันตรงกันไหม
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า
โอเค
โอเค ทีนี้ผมก็จะ
ถ้าไม่ตรงก็ปรับ CT ratio ไป
ใช่
ให้มันน้อยลงหรือมากขึ้น
น้อยลง
ให้มันน้อยลง
ต่อไป
โอเค งั้นนี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจะลอง on ดู
โอเค งั้นที่วันก่อนเสร็จก็ถูกมาแล้ว ตรงนู้น
อ่า
โอเค แสดงวันก่อนตรงนู้นเซ็ตเรียบร้อย โอเค ทีนี้เหลือแต่ตัวเฟิร์มแวร์ก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่ ตอนนี้เปิดกันย้อนอยู่นะ
เปิดกันย้อนอยู่ใช่
เปิดไปอยู่ มันจะขึ้นกราฟกราฟกราฟก็จะผลิตผลิตตามใช้
มันก็จะผลิตน้อย
ถ้าใช้เท่าไหร่ผลิตเท่านั้น
อืม แต่ตอนนี้ใช้น้อยอะครับเนาะ
อ่า
สองแอมป์กว่าเอง
อ่า
สองแอมป์กับศูนย์จุดแปดก็สามสิบวิมองไม่เห็น
เนี่ยแท็กมันจะห้า delay มันดังห้าที
แต่รีเลย์
มันจะดังประมาณห้าที
อ่าฮะแต่แผงก็โอเคอยู่นะเมื่อวานเมื่อวานบ่ายๆได้ 8K เลยอะ
หรอ
แผงตัวนี้แผงฮับเซล
อ๋อ half cell
ครับ 508 โวลต์
สามสิบสอง K อืมชึบ
E today โอ้โหวันนี้ได้สามสองเลยเมื่อเช้าเปิดย้อนไปเต็มๆอ่า
นี่โอเค running ละตอนนี้เปิดกันย้อนไม่อยู่ตอนนี้
อ่าฮะ
มันเลยผลิตน้อย
เล็กน้อย
มัน running ละนี่ศูนย์จุดหนึ่งแอมป์
0.1 แอมป์เองเหรอ
อ่า หรือว่า
ผลิตเท่าตัวน้อย
เออผลิตเท่าตัวน้อย
อืม
ผลิตตามใช้
อืม
ผลิตตามใช้
เท่าที่ใช้ใช่พระอาจารย์ลองเปิดแอร์ดูก็ได้ครับ
หรือว่า อ่าเราเปิดแอร์ดูว่าขึ้นไหม
ไม่แอร์มันยังตยังไม่ได้สับมาที่นี่
อ๋อ
อ๋อ ยังไม่ติดใช่ป่ะครับ
หรือว่าจะเปิดปิดกันย้อนปล่อยไหลกันไปเลยก่อน
อ๋อ
มีปัญหามีปัญหาไหมแล้วเดี๋ยวค่อยแบบค่อยมานั่นเอา